เดี๋ยวบ่ใส่แล้วบ่ใส่บ่อยากดัง
สวัสดีครับ ไอ E-SANTUEN ครับไทยวิถีชาวบ้าน เศรษฐกิจพอเพียง
หากบของไงเหรอ
หากบเขาไง
โอ้ยคือจอยอะ
มีไอ พ่อค้าในทุนในใหญ่เพิ่นมาซื้อ เลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติ
โอ้ แมง เอา
เอา
นี่ กบเลย กบ
เลี้ยงแบบใดครับเนี่ย
ฮะ
บกบ่
ยัง
หากินเองเด้อ
หากินเองกินแมงใหม่แมงเมาสิดิ
ไงคือกัน
ไงเหือน เนี่ย ใส่ไฟให้กิน เกียด ออกหลายเด้ออกหลายเด้ออกครับเอาไว้เป็นแถวนี่
ออกไรเนี่ย
ออกตามเดี๋ยวให้มันเพลียพันนี่
แพร่พันธุ์เนี่ยอันที่0,000นะ
กระโดดเมื่อจับออกกระโดดจิ้วขามวับไปเลยโอ้
มันสะอาดเด้เขาเฮ็ดแนวนี้เดี๋ยวก็สิเฮ็ดแนวนี้ล่ะ ก็สิไปขุดลงก็สิเฮ็ดเป็นดำคือเป็นเฮ็ดปีไก่งามๆมันเอาปลูกเขาใส่เลยนะ
เจ้าอันนั้น เจ้ายางเจ้าตีดินให้ละเอียด
แม่นครับ
ฮะ
ขาดกลับไปกลับมาหาไม่รถหน่อยขาดกลับไปกลับมาประคันบ่มีก็ยำขี้โคตรนี่เละ
แม่นบ่ น้ำมันยังอยู่ดีบ่
คือห้วยเกลือต้มนั่น
น้ำมันยังอยู่ดีบ่
แมน
เดี๋ยวข่อยได้สูตรแล้วบัดข่อยสิไปเฮ็ดเบิ่ง
เฮ็ดเละๆนะ
เอา
บาดนี้ อันนี้ข่อยเฮ็ดเอาบ่เขามันบ่อยู่เพราะว่ามันมีหักเขาซ่อนใส่ลงไปแล้วนะ
เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดแนวนี้เพราะว่ามันสะอาดดีนะมันกินแล้วมัน
มันสะอาดมันไม่ค่อยข้าว
แม่น
บ่มี
มันบ่คืออั่น
เบิ่งแต่เฮาคั่วพุ่งมันคือกบธรรมชาติเนาะ
มันก็กบธรรมชาติเด้นี่ เบิ่งเล็บตีนเล็บหยังมันก็
ธรรมชาติ <laughs> หากินเอง
หากินเองมันเนาะ
เอาถ้าน้องกบหน่อยปล่อยเนี่ยมันใหญ่บ่เพิ่นเนี่ย บ่ต้องเอาน้ำใส่มันเนี่ย กบหน่อยนะครับ
กบหน่อย
เอาแบบเอากบแบบ
บ่ตอนแรกให้มัน ให้มันเป็นกบหน่อยก่อนนะเนาะมันจังสิใหญ่อันนี้มีน้ำยังน้อย ตอนแรกๆนั่น
เล็กโตเลย
น้อย ฮะ ได้แล้วเนาะ
หกตัวแล้ว
เครื่องโลแล้วเนาะ
เอ้ยเอาละ
พอแล้วล่ะที่กินบ่เบิด
พ่อ ออมทีเดียวพ่อ มือไม่ยังเอาไม่ตัว
สิไปซื้อมาปล่อยอีกอยู่นี่เดี๋ยวสิเคลียร์หน้าเดี๋ยวก่อนนี่
แม่นอยู่
ไป เฮ็ดบ่อดุมแล้วก่อน
เขาท่าเฮ็ดดีอยู่ จำสูตรไว้บัด
ขายแต่ผักบุ้งก็ได้หลายแล้วเด้
กระบุ้งอะไรใคร
พี่กายนี่ หักบวกลบคูณหารหนึ่งยังอยู่หรอก2,000